เซ็กส์คุณภาพจะเป็นอย่างไรครับคำถามจากคุณผู้ชายค่ะ
sex คุณภาพนะคะก็คือเซ็กส์ที่ทั้งสองฝ่ายมีความสุขทั้งคู่ค่ะ
อืม
นิยามง่ายๆแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยอยู่บนเขาเรียกว่าใส่ใจในความรู้สึกของคู่ของเราแล้วก็ใส่ใจกับเขาเรียกว่าความต้องการของตัวเองมันต้องมีการสื่อสารกันว่าเราชอบไม่ชอบอะไรแล้วก็ คอยสังเกตแล้วก็สอบถามคู่รักของเราด้วยว่าเขาชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าการแสดงความรักหรือการมีเซ็กส์เนี่ยประสบความสำเร็จก็คือหรือว่ามีคุณภาพก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความสุขทั้งคู่อันนี้ก็เรียกว่ามีเซ็กส์คุณภาพค่ะ
ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยคนที่จะตอบได้ว่าเซ็กของคุณในครั้งนั้นสุขสมหรือมีคุณภาพไหมก็คือตัวคุณเองและคู่รัก
คู่ของเรานั่นเอง
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
อย่าได้เขินอายนะคะถามกันไปเลยคุณชอบไหมเธอชอบไหมชอบแบบไหนอะไรยังไงคือการสื่อสารจะทำให้เซ็กเนี่ยสุขสมขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ
รักคืออะไร